สมมุติว่าขณะนี้คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวคิดถึงเรื่องราวต่างๆ บางทีอาจเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรก็ตาม ในขณะที่เสียงนั้นกำลังพูดหากคุณลองสังเกตดูว่า ใครคือผู้ที่กำลังรับฟังอยู่ แล้วจะพบว่า เบื้องหลังความคิดเหล่านั้นมีอีกตัวตนหนึ่งซ่อนอยู่ เพื่อเฝ้ามองความคิดเหล่านั้นปรากฏขึ้นและดับไป ตัวตนที่เฝ้ามองนี้ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงหรือตัดสินความคิดใดๆ เพียงแต่เฝ้าสังเกตความคิดที่เกิดขึ้นและดับไป ตัวตนที่เฝ้ามองนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าผู้รู้หรือจิตสำนึกบริสุทธิ์ มันคือสิ่งที่อยู่เหนือความคิดอารมณ์ และความรู้สึกทั้งปวงเมื่อเราเข้าใจความแตกต่างระหว่างเสียงในหัวกับผู้รู้ได้อย่างชัดเจน เราจะเริ่มเห็นว่าแท้จริงแล้วเสียงในหัวไม่ได้มีอำนาจเหนือเราอย่างที่คิด มันเป็นเพียงกระแสความคิดที่เกิดขึ้นชั่วคราวเราไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังหรือตกเป็นทาสของความคิดเหล่านั้น เราสามารถเลือกที่จะเฝ้ามองความคิดเหล่านั้นอย่างเป็นกลาง โดยไม่ต้องเข้าไปยึดติดหรือตัดสินเมื่อใดที่เราสามารถปล่อยวางจากเสียงในหัวได้ เมื่อนั้นเราจะพบกับความสงบและอิสรภาพที่แท้จริง เพราะเราจะไม่ถูกครอบงำด้วยความคิดฟุ้งซ่านอีกต่อไป หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วเราจะแยกแยะเสียงในหัวกับผู้รู้ได้อย่างไร คำตอบนั้นง่ายมากทุกครั้งที่เสียงในหัวดังขึ้นให้ลองสังเกตว่าใครคือคนรู้เสียงนี้ เมื่อเราทำเช่นนี้บ่อยๆ เราจะเริ่มเป็นอิสระจากเสียงในหัว การฝึกนี้สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นขณะเดินนั่งนอน หรือแม้กระทั่งทำงานให้ลองสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวไม่ต้องพยายามควบคุม หรือผลักไสเพียงแค่สังเกตมันอย่างเงียบๆ คุณจะเห็นว่าความคิดเหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป วงเวียนอยู่เช่นนั้นไม่รู้จบ บางครั้งเป็นความคิดเกี่ยวกับอดีต บางครั้งเป็นความคิดเกี่ยวกับอนาคต และบางครั้งก็เป็นความคิดเกี่ยวกับปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะเป็นความคิดแบบไหนมันล้วน เป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้น และดับไปในที่สุด การฝึกสังเกตความคิดนี้ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณแยกแยะเสียงในหัวออกจากการเห็นตามความเป็นจริง แต่ยังช่วยให้คุณเข้าใจธรรมชาติของความคิดมากขึ้นอีกด้วย คุณจะเห็นว่าความคิดนั้นไม่จีรังยั่งยืนมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับสายน้ำที่ไหลไปไม่หยุดนิ่ง เมื่อคุณเข้าใจธรรมชาติของความคิดคุณจะไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป คุณจะไม่ปล่อยให้ความคิดครอบงำชีวิต และพาคุณไปสู่ความทุกข์ความกังวลหรือความกลัว คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ คุณไม่ได้ถูกความคิดจำกัดหรือฉุดรั้งอีกต่อไป มันจะช่วยให้คุณมีอิสระ